ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນ ມື້ວັນເສົາເນາະ ວັນເສົາມື້ພັກຜ່ອນ ກະກຽມອອກເດີນທາງໄປຫຼິ້ນເມືອງເຟືອງ ນີ້ກໍມາຮອດ
ມອดฮอดหินเอิบ
ມອຮອດຫີນເຫີບລະ ນີ້ກໍຈະມີຮ້ານຂາຍຂອงกินเนาะ ຮ້ານຂາຍເຝີ ຂາຍເຂົ້າປຽກຢູ່ແຄມທາງເລີຍ
ห้องน้ำเข้าเฮือนเขา
ເອ ຕອນນີ້ກໍກຽມອອກເດີນທາງຕໍ່ນະທຸກຄົນ ຢຸດພັກລົດແປັບໜຶ່ງ ຫາກໍລົງຈາກທາງດ່ວນ ອ່າ ຢຸດພັກລົດແປັບໜຶ່ງກໍກຽມອອກໄປເນາະ ເບິ່ງທາງ ທາງໜ້ານີ້ເປັນເປື້ອນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ
บอกให้แม่เพิ่นเฮ้ยแม่เอาจักภาพแม่เถอะเจ้า ก็
ໂອ້ ໄກແທ້
แบ บถามไปอ่ะนะหาใส่ยมราชกันแนวนี้นะ
เออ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  เข้าที่แล้ววะวัด
เออ
เราจอดอยู่
อ๋อ
จอดอยู่น้อยมีแล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกให้เข้าใน
ວັດສິນໄຊຍາລາມ ໂອ້ ງາມງາມ
ตะกี้รถเข้าจอดอยู่ไหนนี่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มตั้งเฮ็ดอาราม
ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດນີ້ວັດສິນໄຊຍາລາມ ອໍ ອັນນີ້ກໍເປັນຈຸດຖ່າຍຮູບເນາະທຸกคน ຖ່າຍຮູບແບບງາມເລີຍ ລົດຈະມາຫຼິ້ນຫຼາຍເຕີບວັນເສົາອາທິດເນາະ ນີ້
อันนี้เป็นผู้นำทาง
ນີ້ທຸກຄົນ
เชี่ยวชาญไกด์ไกด์นำเที่ยว
ຮອດແລ້ວນະ ວັດສິນໄຊຍາລາມແມ່ນບໍ່ ວັດສິນໄຊຍາລາມເນາະ ຢູ່ເມືອງເຟືອງ ເບິ່ງພູເບິ່ງຜາອ້ອມງາມໆເລີຍ
ป้นไปค่ายประตูคงครับ
ອ່າ ເຮົາຈະຍ່າງເຂົ້າຍ່າງເຂົ້າວັດເນາະທຸกคน ໄປ <laughs> ທາງບີດຽນນະ อิหยังคือว่าชื่อทางบีเดียนวะ เขาว่าบักบักผีบ้าได้เขาว่า เข้าใจมั้ง
บ่เชื่อนะ
<laughs>
ไม่เชื่อ
นี่มีบูชา บูชาไปไหว้พระได้ปะ ฮะ บูชาไหว้พระ
โดย
มันแนวใดดิ อันนึงห้าพันวะเอาโม
บ่ไป
โอเค ไป นี่เนาะทุกคน ได้แนวบูชา นี่ โอเคนี่งามๆทุกคนเลยสาธุพระ มีพระหลายๆองค์เลยนะพระธุดงค์บ่เพิ่นบอกจะมีตามขึ้นตามผาเนาะขึ้นตามผาทุกคนไปย่างกันไปแน่จะมาสุดอยู่วันนี้เนาะพระธุดงค์นี่ก็เป็นสิ่งว่าอันอย่างอารามกำลังสร้างนี่นะทุกคนด้านข้างเพิ่นจะสร้างพระเนาะให้ได้เขาฮ้องว่าหยังโบสถ์ว่าสิมว่าบ่อนพระอยู่
น่าจะโบ
สูงๆในวัดสินไชยารามบ่อนถ่ายรูปเฮ็ดทางกำลังเฮ็ดนั่นใหม่เข้าไปพูดว่าหั่นเอโอเคทุกคนฮอดบ่อนนี้นี่มีผู้สาวปลดเกิบนี่วะสถานที่กราบไหว้กรุณาปลดเกิบก่อนเข้าเพิ่นบอกเฮ้ยทุกคนโอ้ยร่มเย็นส้มซื่นเนาะวัดนี้เพิ่นกว้างแฮงมามีหนองปอกหนองปลาโอ้วัดพระงามๆเลยนี่ลง YouTube ได้คนงามน้อยนี่นะไกลบ่เมื่อยบ่เมื่อยวะไม่ดวงอยู่ไกลบ่ยังบ่ทันฮอดอ่ะอ้อมลงไปไหว้พระบ่
ฮะ
บูชามาหน่อยนะ
เขาจะ
บูชา
ไม่ยินหมา
อืมไปเข้าไป
เขามีออกมา
ขันห้าวะหนึ่งสองสามขันห้าหรือขันหก
เดี๋ยว
อยู่นี่บ่แม่นบ่แม่นยังบ่แม่นบ่อนอันนั้นบ่
มันมีหลายบ่อนก็บ่อนมันประเทศชาติ เขาไทยเอาอยู่ลุ่มบนพระพันห้าร้อยองค์พุ่น บ่อนเขา
ไหว้พระดีแล้วแล้วเราได้ ไปอธิษฐานอีกบัดหนึ่งอยู่บ่ที่บ่อนไหว้นี่บูชา
เป็นหัวเข่า
เฮ็ดหยังให้เจ็บหัวเข่า
แต่นั้นเข้าไปนั่นดิ จึงไม่ผมกับไอ้มูห่วงดิ
ไป มามาบูชา ไป โอเคทุกคนก็ ไม่พลาดแล้ววะไม่พลาดแล้ววะ
บอกได้ไหม
ไหวแล้วไหม มือไหวบ่ มือไหวพาวะ
แบบนี้
อืมไหวพาเลยไหวแบบนี้
เอาก็ไหวแบบนี้เลยอ่ะ
ไหวแบบนี้แล้วอ่ะไป ไปต่อไปเลาะบ้านใหม่ต่อ
อย่าเถียง
ไป โอ้ คนเข้ามาเลย พามาเบิ่ง
มันคือมีลูกแก้วอีก
งามแฮง
ตอนนั้นบ่มีเลย
ตอนนี้ขึ้น
บ่ได้ซื้อแล้ว
มือมาเบิ่งลูกแก้วเนี่ย มาเบิ่งลูกแก้ว โอ้ ขออนุญาตจับเบิ่งเด้อ โอ้บักบี้แล้วนี่ เพิ่นฮ้องว่าดวงตาบ่ดวงตาของ พญานาคบ่หรือว่าดวงตาของสวรรค์ งามแฮง ไอ้โม่ถ่ายเอาเป็นรูปไปเด้
ผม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  งามเนี่ย
<laughs> เอาหอมจากลิ้นมา ไปเอาไปเบิ่งบอลพี่กันต่อทุกคน โอ้ยก็บ่มีบอลงามหลายเนาะ เตรียมโม่ถ่ายรูปแป๊บ อันนี้ถ่ายรูป ถ่ายได้บ่
ได้
ครับดูเด้อ โอ้พานี่อยู่ในวงหอยเนาะทุกคนเบิ่งอยู่ในก็จะเป็นเฮ็ดอะนะปากหอยแล้วก็ เป็นรูปผาอยู่ในปากหอยเลยข้างเทิงก็จะเป็นก้นหอยเนาะแหลมๆขึ้นไป อ๋อมีบริวารงามแฮงเด้อพาอยู่นี่ อยู่วัดอยู่เมืองเฟืองเนาะแล้วก็จะมีผาขึ้นสูงๆเลย งามๆเลย เอมีพระฤาษีพร้อม เบิ่งเบิ่งวิวด้านนั้น งามๆ เอ้ เป็นทางครอบครัวเนาะเอื้อยอ้าย หลาน เพิ่นจะให้ปลดเกิบ หนึ่งสอง แหมพญานาค
โอ้ไปขอพรเข้าพูนก่อนหวะ
พญานาคงามๆอันนี้ก็จะเป็นอ่า บ่อน
โอ้
ถ้ำเนาะถ้ำบ่อนเพิ่นว่ามีพญานาค เราก็บ่เคยรู้นะฮะก็มาเทื่อแรก
เอาเพิ่นว่าไปขอพรเข้าพูนก่อนเด้อว่าซั่น
เพิ่นบ่ให้ไต่เทียน
พูดแต่ทู่
อ๋อ มีคนมาหลายแล้ว นักท่องเที่ยวมาหลายแฮง วันเสาร์อาทิตย์วันพักทุกคน นี่ตู้เฟืองเมืองเฟืองต้องมีตู้เฟือง ปากพญานาคเนาะ ไปเบิ่งลำตัวเพิ่น งามหลาย บ่นี้อ้อมไปบ่ เพิ่นให้อ้อมเลย โอ้วันนี้จะเป็นวันขึ้นมาเทิงแล้วทุกคน ขออนุญาตมาซ้ำนี้แล้วกันเด้อ
ผู้ใด อ่าปรารถนาอยากเป็นเจ้าของหรือว่าอยากเป็นผู้ที่ว่าอ่าอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้โดยเฉพาะแล้วเพิ่นฮ้องว่าเฮาบ่สมหวังเนาะเฮาอยากได้อยากได้อันนี้อันนี้แต่โดนๆแต่บ่ได้จักเทื่อเนาะเพิ่นฮ้องว่าบ่สมหวังให้มาขออยู่จุดนี้โดยการขอพรอยู่จุดนี้จะใช้ธูปคู่หนึ่งสิบหกดอกธูปต่อคนโดยเฉพาะเนาะเป็นหยังก็ให้จูดหลายแท้เพิ่นฮ้องมาการจูดสิบหกดอกนี้ก็เพื่อเป็นการขอพรจากสิบหกชั้นฟ้าดังนั้นผู้ใดปรารถนาอยากเป็นเจ้าของอันใดหนึ่งแต่บ่ได้จากเทื่อจะได้ขอพรอยู่จุดนี้โดยเฉพาะเนาะการไต้ธูปจุดเทียนถ้าหากมันไหม้หรือว่ามันลุกขึ้นแล้วบ่ให้เอาปากเป่าเด้อเนาะย้อนว่าการเอาปากเป่ามันจะเฮ็ดให้น้ำลายของเฮานี่ฟงไปติดตามธูปตามเทียนมันจะเป็นการบูชาด้วยของเหม็นเพราะว่าปากเฮานี่ดื่มกินหรือว่าย่ำหยังต่างๆมาดังนั้นการบูชมบูชาเพิ่นจะบูชาด้วยธูปด้วยเทียนด้วยดอกไม้จะบ่บูชาด้วยของเหม็นดังนั้นการขอพรอยู่จุดนี้เด้อให้ใช้สิบหกดอกธูปต่อคนโดยเฉพาะเพิ่นฮ้องมาเป็นการขอพรจากสิบหกชั้นฟ้าอ่าบางคนผู้หญิงอนุญาตเนาะใหญ่ซำนี้บ่ทันมีแฟนอยากได้ผัวอ่าก็ปรารถนาก็ขออยู่จุดนี้หรือว่าบางคนนี่เนาะได้ผัวแล้วมีลูกยากหรือว่าอยากได้ลูกก็ขอพรอยู่จุดนี้เนาะเพิ่นฮ้องว่าร้านสมหวังหรือว่าร้านบารมีอ่าดังนั้นผู้ใดปรารถนาอยากเป็นเจ้าของอันใดอันใดโดนๆแล้วแต่บ่ได้จากเทื่อก็ได้ขอพรอยู่จุดนี้หรือว่าผู้ใดอ่าปรารถนาอยากถึกเลขสี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านก็อธิษฐานอยู่นี่เด้อเพราะว่าเพิ่นฮ้องว่าร้านสมหวังหรือว่าร้านบารมีเลย
สาธุ ขอจักงวดก็ดีใจแล้ว
อ่าสิบหกดอกเด้ออ่าจับเด้อจับเด้อเดี๋ยวเอาเทียนให้หลายๆเด้อเอากระจายกันไปดังนั้นการขอพรเนาะจุดนี้ก็ถือว่าจุดที่แรก
ไอ้ดีอยู่บนหันอยู่บนหันจักอันนั้นจักดอก
ดังนั้นเนาะมันจะมีอยู่ห้าหกจุด
ประมาณเก้า เก้าอ่ะอยู่นี่สิบหก
แต่ละจุดจะมีความแตกต่างกันไปเรื่อยๆ
อยู่พุ่นเด้ สิบสองสิบสองอ่ะสิบสองหรือสิบสี่
อ่า ผู้ใดอยากขอด้านโชคลาภ
โอเค
อ่าก็มีเนาะผู้ใดอยากขอ
อยู่บนหันเป็นเก้าเนาะ
ในเรื่องอ่าหน้าที่ธุรกิจการงานก็มีเช่นเดียวกัน
สิบหกสิบสี่
โดยหรือว่าผู้ใดสุขภาพที่ว่าบ่ค่อยแข็งแรงหรือว่ามักเจ็บป่วยอ่าเป็นนั่นเป็นนี่บ่ฮู้สาเหตุอ่าก็จะมีอีกนะดังนั้นผู้ใดอยากเข้าใจหรือว่า
หายยัง
บลมอดเลยเนาะเอาเทียนเข้าไปเลยไปแต่ละบอน
อยากขอพรให้ถูกจุด
อ่า
ถูกบอน
ไป
ให้
กับไฟเขามีแล้ว
เฮาก็นำพาหรือว่าบอกให้ได้เด้อ
เอาให้เฮาแน่เอาให้เฮาแน่
เอาแล้ว ผู้ใดเก่งในการอ่านก็ขอให้ใช้คำบรรทาอยู่ป้ายหรือว่าอยู่โปสเตอร์เนาะผู้ใดบ่เก่งหรือว่าบ่สะดวกในการอ่านให้จับไปนี่จับไปนี่ก็ขอให้ตั้งนะโมขึ้นสามรอบแล้วบอกชื่อบอกเสียงเรียงนามของตนเองมาจากบ้านใดเพราะว่าคนมาขอพรนี่มาจำนวนหลวงหลายเอาจากมัดนู้นนะ
เอามัดหนึ่งพอละ
เลย
ขอพรมันอยู่นี่ว่ะ
โดย อันนี้ อันนี้จุดสิบหกดอกธูปต่อคนเด้อเพิ่นฮ้องว่าการขอพรอยู่จุดนี้
โอเค ขอบใจ
จะขอในสิ่งที่ตนเองบ่สมหวังนะให้มันมีความสมหวังหรือว่าได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา
เออ
การจุดธูปสิบหกดอกนี่ก็เพื่อเป็นการขอพรเพื่อฮ้องว่าจากสิบหกชั้นฟ้านะอ่าหลายๆคนผู้เฒ่าสิเข้าใจสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
บ่นี้จัก
สิบสี่บาดาล
บ่นี้จักดอกเนาะ
อ่าตัวนี้แม่นเก้าดอกนะ
เก้าเนาะสิบหกแล้วก็สิบสี่บ่
โดยโดย
สิบสี่หรือสิบสองเด้อนะ
สิบสี่เนาะ
สิบสี่เนาะ
โดยเฉพาะผู้ใดจะขอพรทางโชคลาภหรือว่าเนาะอันน่ะทางอันน่ะโชคทางลาภนี่เราไปขอทางด้านปู่พญานาคใหญ่เด้อโดยเฉพาะได้ใช้ธูปผู้หนึ่งสิบสี่ดอกธูปในการขอพรเพิ่นฮ้องว่าเป็นการขอพรจากสิบสี่ชั้นบาดาลหรือว่าจากเหล่านาคเทวาจะแม่นอยู่ด้านนั้น
เออ
และผู้ใดที่
นี่เลยนี่เลย
มักมีคนอิจฉาริษยาหรือว่ามักคิดให้ครอบครัวเฮามีแต่เรื่องแต่ราวผิดเถียงหรือว่ามี
เอา นี่แหละเออดวงนี่นะ
แม่ลูกแรก
อ่าสิ่งบ่ดีเข้ามาในเฮือนในศาลให้ไปจุดธูปอยู่สวนของพระเจ้าสนะมารโดยเฉพาะสวนของพระเจ้าสนะมารนี่เด้อ
อ่า
ให้ใส่ธูปผู้หนึ่งเก้าดอกธูป
มา
เอาเทียนใส่เด้อย่านนั่นนั่นกับไฟเฮามันบ่รอดอ่าย่านกับไฟเฮามันเออขอจุดนี้ก่อนนะอันนี้อันนี้เพิ่นฮ้องว่าขอพรในสิ่งที่ตนเองบ่สมหวังให้มีความสมหวัง หรือว่าเพิ่นฮ้องว่าลานบารมี การจุดธูปให้ใช้สิบหกดอกธูปโดยเฉพาะเพิ่นฮ้องว่าเป็นการขอพรจากสิบหกชั้นฟ้านะ
โอเคไปขอพรก่อนทุกคนเอาแล้ว
ชื่อว่าพระแม่สีหมายา
โอเคทุกคน
อ่าซึ่งเพิ่นเป็นผู้เกิดพระพุทธเจ้าออกมาได้เจ็ดมื้อหรือว่าเจ็ดวัน
ก็เราจะมาไหว้พระขอพรให้สมหวังในสิ่งที่เราต้องการปรารถนามาดลเนาะ
เพิ่นก็ได้เสียชีวิตหรือว่าตายลง จากนั้นแม่น้องสาวของเพิ่น
ด้วยธูป อยู่บนนี้สิเป็นสิบหก
พระแม่โคตมีผู้นั่งอยู่ด้านข้างนี้ก็ได้เป็นผู้เลี้ยงหรือว่าเป็นแม่นมของเพิ่นเออ
สิบหกธูปสิบหก ดอก
ยาฟ้าเขา
โอเคมา
เอานะเอา
เออได้ละได้ละ
เอาเด้อ
มาไต่ไต่ธูปนี่
ผู้ใดมัน ให้ใต้สะเทียนก่อนเนาะจับไว้เพื่อนะยันกับไฟมันฮ้อนหลายมันสิอันน่ะแตกใส่มือดังนั้นเฮาก็ใต้สะเทียนต่อกันเอาที่สำคัญผู้หญิงเราอยากให้มัดผมในการเข้าไปบูชมบูชาตามสถานที่ต่างๆ
ไว้
เพราะว่าเนาะ
พอเขาได้แล้วตัว
ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ บางเทื่อลมนี่มันพัดเอาเส้นผมเฮานี่เนาะไปติดปลิวไปตามติดตามพระพุทธรูป ดังนั้นเนาะเฮาย่านเป็นกรรมอาจึงแนะนำเด้อเพราะว่าการบูชาเพิ่นบูชาด้วยของหอมเป็นธูปเป็นเทียนเป็นดอกไม้จะบ่แม่นบูชาด้วยเส้นผมเด้อ
บ่ไปพุ่นเทียบอยู่บ่นี่
โดยตามนั้น
มึงดับก่อนได้บ่
เราไม่ต้องเป่า
ผู้ใดที่ว่ามักมีคนอิจฉา ລິດສະຫຍາ ຫຼືວ່າກ່າວຮ້າຍປ້າຍສີ ເຮັດໃຫ້ຄອບຄົວເຮົາມີແຕ່ເລື່ອງແຕ່ລາວ ຫຼືວ່າ ອ່າ ຜູ້ໃດມີ ທຸລະກິດ ການງານທີ່ວ່າມັນຂັດມັນສົນເນາະ ໃຫ້ໄປຂໍພອນຢູ່ສວນຂອງພະເຈົ້າຊະນະມານ ໂດຍສະເພາະແລ້ວໃຫ້ໃຊ້ທູບໃນການຂໍພອນຢູ່ຈຸດນັ້ນເກົ້າດອກທູບເດີ້
โอเคนะโม โอเค
อันอันอันนี้ขออันนี้ขอพรหน่อยก่อน
ເນາະເຊິ່ງ ວ່າ ຂໍພອນໃນສິ່ງທີ່ຕົນເອງປາດຖະໜາຢາກເປັນເຈົ້າຂອງ ຫຼືວ່າສິ່ງທີ່ຕົນເອງບໍ່ສົມຫວັງ ໃຫ້ມີຄວາມສົມຫວັງ
อยู่ไส
ຢູ່ຈຸດນີ້ ຢູ່ຈຸດນີ້
อยู่จุดนี้เลยว่ะ
ອ່າ ຢູ່ສວນພະຫຼາຍໆເນາະ ຜູ້ໃດຢາກໄປຂໍໃນເລື່ອງທຸລະກິດການງານ ຫຼືວ່າສາມາອາຊີບ ຜູ້ໃດຄ້າຂາຍບໍ່ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດເຮັດລາເຮັດການ ຢາກໃຫ້ມັນມີຄວາມໝັ້ນຄົງ ອ່າ ຢູ່ໃນຄອບຄົວ ຫຼືວ່າໂຕເຮົາດົນໆນະ ປຽບສະເໝືອນຫີນທີ່ເພິ່ນນຳ ອ່າ ມາສ້າງເປັນພະພຸດທະຮູບໃຫຍ່ ໃຫ້ຈຸດທູບໃນການຂໍພອນຢູ່ຈຸດນັ້ນ ສິບສາມ ດອກ ແລະຕໍ່ໄປເນາະ ຢູ່ຕິດກັນນັ້ນເນາະ ເພິ່ນຈະຮ້ອງວ່າສວນປູຊີວົກ ຫຼືວ່າເປັນສວນປູໝໍຢາ ຜູ້ໃດທີ່ມັກບໍ່ສະບາຍ ຫຼືວ່າເຈັບປ່ວຍນະ ໃຫ້ໄປຂໍພອນໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ສວນນັ້ນ ໂດຍໃຊ້ທູບ ອ່າ ໃນການບູຊົມບູຊາສີ່ດອກທູບຕໍ່ຄົນນະ ແລະຜູ້ໃດຢາກຂໍດ້ານໂຊກລາບນະ ໃນປີໃໝ່ແລ້ວຢາກລ່ຳຢາກລວຍ ກໍໃຫ້ໄປຂໍຢູ່ນຳປູພະຍານາກ ໂດຍສະເພາະໄດ້ໃຊ້ທູບໃນການຂໍພອນ ສິບສີ່ ດອກທູບເນາະຕໍ່ຄົນ ເພິ່ນຮ້ອງວ່າ ສິບສີ່ ຊັ້ນບາດານ ຫຼືວ່າຂໍຈາກພະຍານາກ ແລະຕໍ່ກັນນັ້ນເນາະ ຕົ້ນ ໂພທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ຫັ້ນນະນະ ຜູ້ໃດຢາກຂໍໃຫ້ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ປຽບສະເໝືອນຕົ້ນໂພຕົ້ນໄຊ ກໍໃຫ້ໄປອະທິຖານນຳນ້ຳຢູ່ຂ້າງນັ້ນເດີ້ ຫົດ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດນຳນ້ຳທີ່ສະອາດມາກໍສາມາດ ອ່າ ໄປຫົດໄດ້ເດີ້ ເພິ່ນວ່າຕົ້ນໂພຕົ້ນນີ້ທາງວັດເພິ່ນໄດ້ນຳມາຈາກປະເທດອິນເດຍເນາະ ຈະບໍ່ແມ່ນຕົ້ນໂພທີ່
เมื่อกี้จุดอะไร โอ้ไปใส่ละไป
ອ່າ ເ ກີດຢູ່ຕາມໄຮ່ນາຮົ້ວສວນເຮົາເດີ້
โอเคทุกคน
ต้นโพต้นใดหัน
และ
เด้อเด้ออยู่ข้างศาลพญานาคเด้อ
เอาเมื่อกี้เราก็ ไหว้อธิษฐานไปแล้วเนาะอธิษฐานไปแล้วสิบหกธูป
เดี๋ยวนะ
ต่อไปก็เก้าธูปแม่นบ่บัดนี้
ขอในสิ่งที่
สี่ เมื่อกี้เอาเทียนไปเรียกธูปเนาะ ส่วนบอนนี้ก็จะเป็นเก้าทูบนะ ต่อ ต่อไปเอาสิบสี่มา เออ
ผู้น่ะสิบสี่
ห้า
ในบอลพระจ้ะ
บอนใดได้ห้าบอน
ไม่มายืมอะไรกับใคร
หม้องเก่าเราไปเมื่อกี้น่ะก็แม่น
บอนอ่ะพระ
อืม
มาจี้มาจูดมา เอามาจูดตั้งก่อนเอานี่ นี่นี่นี่โอ้โอ้เต็มเลย
ก็ฮ้อนบ่ได้ฮ้อนหยังหลายมันคือมื้อคือคือปีแล้วเว้ย
ไป ต่อบอนน้อยโม
สิเป็นสิตาย มาจะบ่ได้เข้าพร
นี่พญานาคบางใหญ่นี่
ทางเข้าทางหน้าเด้ แต่ก่อนเข้าได้
มันจะมีถ้ำมีถ้ำแล้วก็มีน้ำอ้อมนี่เนาะ วันนี้จะเป็นสิบสี่ดอกนะทุกคน อ๋อได้โชคได้ลาภ ได้เลขสี่ร้อยล้านก็สำคัญ โอเคส่วนก็ บนนี้ก็มีแต่ซ้ำนี่เนาะไหว้ขอพรเรียบร้อยสามบอน สามบอนนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง โชคได้ลาภได้มาน ขอให้การงานหน้าที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้มั่งให้มีแหละ โอเค มัดแขน
สมบัติล้นสมโน
ไม่ยับเปิด
อืม เดี๋ยวนี้ยังทุกนี้ก็มีสิ่งที่ดี
อืม
สอง
คันวันคิดจะจมจมจมท้อง
ถ่ายซื่อๆ อืม
แล้วจะมาทุกทางจังหวัดจะเป็นเรื่องอันรวยในพระองค์เด้อ
เสียงเสียงสีได้ละเสียงสีได้แล้ว
นี่คือที่เก้า ห้า หกห้า หก
หก เนาะ
อืม
พระใหญ่พระหลายๆเลยอยู่
อ่าไม่ได้แปดเลย
คุณเถอะตัวนั้นกูนะ
คนที่พอตีละนาด ตีได้วันนี้
มั่ว
ตีเป็นบ่แต่ว่าจะมูมาทางนี้ปะ ตีมาเลย
มั่วได้
เฮ็ดอะไร
<laughs>
เขาตีนะ
มั่ว
เราโทรบอกเราแล้วก่อนนะ ไอ้ปากละนี่มูแม่โทรหาลูกบ่ คือตูนะ เราว่าว่ามื้ออื่นหมาเราว่าว่ะ
หัวบ่เคยเห็นอีคือกัน
ไปแล้วไปแล้ว อันนี้แหละโอเค ไปออก ตีตีมั่วเลย ตีมั่วเลยไปปิดคลิป